สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Hello everyone มื้อนี้ป้าชนมาตัดอันผักอันคะน้าเด้อจ้ะ มาให้ชมผักคะน้าจ้ะนี่จ้ะในสวนอันที่ ปลูกข้างนอกโทโน่เด้อจ้ะ ป้าชนกางมุ้งให้เนาะเนี่ยกำลังงามคักงามแน่พี่น้อง มึงเนี่ย งามข้างหลังป้าชนพุ่น แม่นหมดจ้ะ ป้าชนจะมาตัดจ้าตัดจัก4 โลเนาะ นี่จ้ะ กำลังงามกำลังหยังคัก เบิ่งแน่พี่น้อง ป้าชนก็เกียมมัน ตะกร้าเกียมกรรไกรมาจะเอาให้มันได้เต็มตะกร้านี่ล่ะพี่น้อง ต้นเพิ่นก็งามก็หยังอยู่พี่น้อง เบิ่งเด้อป้าชนจะตัดให้เบิ่งอยู่ข้างๆป้าชน เนี่ยต้นเพิ่น นี่จ้ะ เนี่ยต้นเพิ่น ก็งามก็หยังเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างๆมือป้าชนนี่ก็ป้าชนก็ตัดเอาโลด <laughs> งามจ้ะ มื้อนี้ลมแฮงแฮงพี่น้อง ลมแฮงแฮงหม่องกางมุ้งอันผักป้าชนในการเปิงเลยจ้ะ กำลังอ่อนกำลังจิแซ่บๆนี่แหละพี่น้องเบิ่งต้นเพิ่น กำลังอ่อนกำลังจิแซ่บๆนี่แหละ ต้นก็งามก็หยังอยู่พี่น้อง ตัดเอาอวบๆเลย ต้นอวบๆต้นกำลังแซ่บๆกรอบๆนี่ล่ะ <laughs> ไทยเคลเด้อจ้ะเด้อนี่ผักคะน้าไทยเด้อจ้ะเด้อ ไทยเคล ออเพียไทยเคล <laughs> เดี๋ยวไปชนนั่นจะตัดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแปลงผัก นี่เด้อจ้ะเพิ่นก็งามก็หยังเนาะพี่น้องเนี่ย ไปชนจะมาตัดเนาะนี่ ก็งามอยู่พี่น้อง กางมุ้งให้เพิ่น เนี่ยมุ้ง <laughs> อันนี้ป้าชนก็เฮ็ดเองเนาะเนี่ย เฮ็ดเองเลย นี่จ้ะพี่น้องป้าชนก็ตัดได้ตะกร้าหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าล้นตะกร้าพุ่นละจ้ะป้าชนนั่น เอาไปกองไว้อยู่ฝั่งพูนฝั่งทางพูนเนาะจ้ะเนาะ ต้นเพิ่นก็อวบแน่ต้นน้อยแน่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็งามก็หยังเนาะ ป้าชนก็ได้ตะกร้าหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปชมมันบักถั่วอยู่ข้างนอก ถั่วก็ดกดกดกพี่น้อง อันนี้อันปลูกอยู่ข้างนอกโทโน่เด้อจ้ะ ผ้ายางขาวๆ ฝั่งนั้นก็โทโน่จ้ะ อันนี้เป็นอันกางมุ้งเนาะ ป้าชนก็เก็บได้พุ่นนะ <laughs> ตะกร้าใหญ่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเก็บกันต่อเลยจ้า ไปเก็บอันกะเพราโหระพาอยู่ข้างในกวางตุ้งนะจ๊ะเนาะ ไปต่อเลยจ้ะ นี่ก็ถั่วรันนาบีนพี่น้อง ถั่วรันนาบีน เพิ่นกะดกกะหยังอยู่จ้ะ มื้อเช้านี่ป้าชนก็มาเก็บ อันนี้ก็มาเก็บอีก นี่จ้ะ หน่วยเพิ่นดกกะหยังอยู่เนาะ อ่ะ ป้าชนดึงออกมา ดกอยู่จ้ะ บ่มีผู้ใดอันจับกล้องให้ <laughs> นั่งถ่ายจับถ่ายเอาเองโลดเนาะพี่น้อง มันก็หลายอยู่พี่น้อง เก็บกินไปนำ หวานหวาน นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เวลาเพิ่นหน่วย เพิ่นเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่แบบนี้แหละจ้ะ หน่วยเพิ่นนี่ดกดกดกพี่น้อง อันนี้หวานกรอบเด้อจ้ะ นี่ ป้าชนปลูกสองสายพันธุ์เนาะ อันหนึ่ง อันนี้เป็นสายพันธุ์สีดอกสีขาวนะจ๊ะ แต่หน่วยเพิ่นก็จิคือกันนี่แหละจ้ะ ออกสีเขียวคือกันนี่แหละจ้ะ <laughs> ดกดกดกพวงเดียวจ้ะ ดกคักดก ป้าชนก็เก็บได้หลายเติบพี่น้อง ส่ำนี่กำลังอันกินเลยจ้ะ นี่ส่ำประมาณนี้กำลังพอกินจ้ะ นี่ ธรรมดาเพิ่นสิใหญ่กว่านี้ ใหญ่บักใหญ่เลยจ้ะ ส่ำนี่พอกินจ้ะ ป้าชนเก็บไปตำหวานกรอบจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็พอได้ตำได้หยังเนาะ เอาไปผัดกะแซ่บเด้อพี่น้อง ป้าชนมาเก็บมื้อเช้านี่หม่องนี่ แต่ว่าก็เก็บอีก เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นอีกเนาะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะ ดกเป็นพุ่มเป็นพวง หม่องใดก็ได้ หน่วยเพิ่น ดกคักดกแน่ ถั่วรันเนอร์บีนจ้ะ ป้าชนก็เก็บได้หลายเติบ ป้าชนก็เก็บได้หอบหนึ่งพี่น้อง <laughs> ป้าชนจะเอาอันไปอันส่งอันเพื่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ ให้เพื่อนๆ ได้อยู่ได้กินนำเนาะจ้ะ หลายคัก ดอกสีแดงกะหลายจ้ะ ดกคือกัน พี่น้องเบิ่งทางพุ้น ดกคือกันจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกตะวันก็กำลังงาม แต่มื้อนี้อันท้องฟ้ากะสิมืดๆ ครึ้มๆ แน่จ้ะ สงสัยฝนจะตก สงสัยฝนจะตกเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะ หน่วยเพิ่นดกดกดกพี่น้อง จับขึ้นข้าง บ่ต้องคิดหาถั่วไทยเลยจ้ะ ถั่วรันเนอร์บีนนี่ก็สุดยอดแล้วจ้ะ ตำแซ่บจ้ะพี่น้อง เพิ่นหน่วยเพิ่น หน่วยดกดก ถั่วรันเนอร์บีน อันนี้เป็นสีแดง ดอกสีแดงนี่ ดกคักดกแน่ นี่จ้ะ ทานตะวันกำลังออกดอก สวยๆ จ้ะพี่น้อง แต่แดดบ่มีเนาะ แดดบ่มี แต่ว่าดอกเพิ่นก็ดกอะจ้ะ ก็ดอกงามดอกหยัง อยู่ข้างถั่วรันเนอร์บีนนี่แหละ แหม ดอกเพิ่นงามงาม อู้นไปทาง ป้าชนกินบ่หมดดอกพี่น้อง มันหลายหลายเนาะ ป้าชนสิเก็บไปให้แจกหมู่ <laughs> กินบ่หมดดอกเด้อ ปู๊น สองแถว ทานตะวันก็กำลังออกดอก งามจ้ะงามพุ้นน่ะ ถั่วรันเนอร์บีน ฝนก็ตกลงมาแล้วพี่น้อง ป้าชนก็ตัดสะระแหน่มาให้เพิ่นเนาะ ตกลงมาแรงๆโลด งามคักงามแน่ ฝนก็ตกลงมาแล้วพี่น้อง ป้าชนก็ตัดสะระแหน่มาให้เพิ่นเนาะ ตกลงมาแรงๆโลด งามคักงามแน่ เบิ่งพี่น้อง งามคักงามแน่สะระแหน่ ป้าชนก็จะเลือกเอาแต่อันงามๆมันเนาะ เลือกเอาอันสวยๆงามๆ ชนก็ตัดแต่งออกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันใดบ่เอา ตัดให้มันเสมอกัน ตัดให้มันเสมอกัน ป้าชนก็ดึงใบออก บ่เสียดายนะจ๊ะ <laughs> บ่ต้องเสียดายเนาะ ดึงใบออก งามโพด งามโพ งามคักงามแน่ <laughs> งามบ่ล้ำบ่เหลือ งาม มิ้นท์เด้อจ้า มิ้นท์ English call mint <laughs> คนอีสานเอิ้นอิหยัง สะระแหน่ คนไทยก็เอิ้นสะระแหน่ <laughs> งามคักงามแน่ งามคักงามแน่ สะระแหน่เจ้า แน่ <laughs> หลายอย่างหลายแนว <laughs> อันใดใบมันขี้ละลายก็ดึงทิ้งดึงออกเลยจ้ะ บ่เสียดาย ป้าชนบ่เสียดายเนาะ ชนเอาแต่อันงามๆมัน ผู้เพิ่นกินเพิ่นก็อยากได้กินงามๆอ่อนๆหลัวๆ อัวลัว <laughs> จ้ะ สวยงาม เดี๋ยวป้าชนก็สิมาถางทิ้งแล้ว <laughs> ใจเย็นๆ <laughs> กวางตุ้งที่ป้าชนนั่นปลูกปนหอมอยู่ข้างนอกเด้อจ้ะ งามจ้ะ หญ้าก็งาม <laughs> ผักก็งามพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวป้าชนขอตัวเก็บก่อนเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ พุ้นละ อันนี้คลุมไว้อยู่ข้างนอกเด้อจ้ะ นี่สามแปลงจ้ะ ข้างนอกเท่านั้น ป้าชนเก็บอยู่หม่องนี้จ้ะ กวางตุ้ง จ้า ตัดคะน้าเสร็จแล้วก็มาตัดผักอันกวางตุ้งต่อจ้ะ นี่ สิไปตัดอีกอยู่ ฝนตกไล่ห้ำ อันนี้อันปลูกอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้อง ฝนตกห้ำสิไปตัดอีกอยู่ <laughs> บัดนี้ก็สิมาตัดอันผักอีตู่โหระพาให้มันแล้วๆ ซะ จั่งสิไปตัดอันนี้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกอยู่สันข้างนอกเท่าเนาะพุ้นเด้อจ้ะเด้อ ข้างนอกพุ้นน่ะ ผ้าเขียวๆ ไว้คลุมไว้ บ่ได้ให้เบิ่งจักเทื่อดอก พอเป็นใหญ่เป็นต้นแล้ว จั่งว่ามาเว้าให้พี่น้องฟัง ฝนตกพี่น้อง มาอันตัดโหระพาซะก่อน โหระพาตัดกะเพราก่อน ป้าชนนั่นฝนไล่อยู่ข้างนอก <laughs> ส่ำใดพี่น้อง เนี่ย สูงคักสูงแน่ สูงเพียงขาป้าชนเลยเพีย เกือบถึงเอว <laughs> ต้นก็งามก็หยัง
สูงคัก
ปลูกไว้นำดินไปเลยเนาะ มันก็เลยบ่ได้เปลี่ยนกระถางยากพี่น้อง ก็แค่บำรุงเอา เฮาก็บ่ได้เปลี่ยนกระถางยาก
ปลูกนำดินหอมหอม
หอมคัก
เบิ่งดู กินกับอัน ผักอันนี้เนาะ อันแกงเขียวหวานเนาะ
จิ้ม มันสิแซ่บคัก
บ่ อันอิหยังแน่ กินกับลาบแต่
กับลาบก็ได้ กินกับอัน เอาไปใส่ฮอตพอตแหม
อ๋อ
แฮงหอมดีตัวนี้ ใส่ฮอตพอต
ก้านยาวๆ มันสูง มันอุดมสมบูรณ์
พอแล้วเด้อจ้ะโหระพาเดี๋ยวป้าชนก็ไปตัดยางใหม่อีกพี่น้อง นี่จ้ะ พอแล้ว <laughs> เราไปตัดกะเพรา ตัดนางรัก ผักยังไม่พอเนาะวันนี้จะได้ตัดหลายอย่างหลายอย่างหลายแนว <laughs> ได้ตะกร้าหนึ่งอันนี้ นี่จ้ะพี่น้องป้าชนก็ไปเก็บอันผักบุ้งออกมาจากแปลงข้างในตรงนั้นเนาะจ้ะ ผักบุ้งงามๆจ้ะ อ่อนเอเล่อยู่พี่น้องคนนะ ผักบุ้งป้าชน ปลูกไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องมันเหลือก็อัน แบ่งปันเนาะจ้ะ พี่น้อง <laughs> งามงามผักบุ้ง อันนี้ก็เป็น กะเพราขาวเนาะพี่น้องอันนี้กะเพราแดงนะจ๊ะเนาะ ป้าชนกัน พอแล้วอันนี้เด็ดกระตาหนึ่งคือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าชนจะตัดอัน นางรักแปลงนี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะแปลงนี่ เดี๋ยวป้าชนจะตัดก่อนเนาะ นางรักก็ได้แล้วจ้า พอแล้วบัดนี้ <laughs> นี่จ้านางรักสวยๆนี่ บ่เอาหลายเนาะจ้ะ สวยๆพอแล้วพอแล้วมืดค่ำแล้ว มืดค่ำแล้วก็มาตัดไม้อันนั้นกับแปลงผักซี่ลาวพี่น้อง <laughs> พี่น้องทานตะวันสีขาว ทานตะวันสีขาวจ้า สีแดงบ้านขึ้นเนาะเห็นแต่สีเหลือง สีเหลืองกับสีขาวทานตะวัน ดอกเพิ่นก็งามกะหยัง สวยสวย ดอกไม้ก็งามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งทานตะวันเพิ่นกำลังออกพี่น้อง ทานตะวันออกกำลังงามพุ่น ข้างหน้าโทโนเด้อจ้ะเด้อ ป้าชนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมมาเยี่ยมมาชมบ้านป้าชนจ้า ป้าชนก็ขอบคุณหลายๆ Thank you very much เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ป้าชนขอตัวก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย